สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องระพี อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดช่วงเย็นนะคะพี่ๆค่ะประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเช่นเคยน้องระพีค่ะมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปค่ะเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะ เย็นนี้หนึ่งชุดนะคะพี่นะสี่สิบรายการเปิดรายการละสองร้อยบาททุกองค์ค่ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อน้องระพีเข้ามาได้นะคะพี่ขาไม่ว่าจะเป็นขอรูปภาพเพิ่มเติมหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะพี่ขาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้านะคะพี่ขา ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง แอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะพี่นะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปนะคะพี่ขาจากน้องระพีหนึ่งวันมาสองรอบนะพี่นะรอบเช้ารอบเย็นค่ะรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้า รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะพี่ขาฝากพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขา น้องระพีอาจจะพูดน้อยหน่อยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ขาพอดีว่าน้องระพีเจ็บคอยังไม่หายเนาะ ด้านหลังจะมีเป็นแตกลายงานนะคะพี่ขา รายการที่สองเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ขา รายการที่สามเป็นสมเด็จเก่านะคะ รายการที่สี่นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จนะคะพี่ขา สมเด็จนะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ นะคะพี่พี่ขาสมเด็จเก่านะคะด้านหลังเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะพี่พี่ขา รายการที่ห้านะคะพี่ขาเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดที่สองร้อยบาทนะคะพี่ขา หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะคะสององค์สามร้อยบาทค่ะ รายการที่หกเป็นพระกุเนื้อดินนะคะพี่ขาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ขาพระกุเนื้อดินเปิดที่สามร้อยเปิดที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา เก่าๆมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่นะ รายการที่หกนะคะพี่ขาพระกุเนื้อดินนะคะ เจ็ดจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายนะคะพี่ขา ล็อกเก็ตหลวงพ่อสมชายนะคะเก่าสวยนะคะพี่ขา ด้านหลังจะเป็นเหมือนเข็มกลัดนะคะพี่ขา เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา แปดจะเป็นล็อกเก็ตสมเด็จโคสาจารย์นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะพี่นะ ล็อกเก็ตนะคะพี่ขาสมเด็จโคสาจารย์นะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทนะพี่นะสององค์สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้านะคะพี่ขา เป็นเหรียญพ่อท่านคริ้งนะคะพี่ขาเหรียญพ่อท่านคริ้งนะ ปีสองหนึ่งนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สามเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็น อ่าพปลนะคะพี่ขา เหรียญพ่อท่านคลิ้งนะคะพี่นะ ปีสองหนึ่งนะคะพี่ขารายการที่เก้านะ สิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อปี้นะคะพี่ขาพ่อปี้ปีศูนย์สี่นะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อปี้นะคะพี่ขาปีศูนย์สี่นะคะเก่าสวยนะคะพี่ขาด้านหลังสองพันห้าร้อยสี่นะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่ขาเก่าสวยนะคะ สิบเอ็ดนะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ พ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่ขาปีสองศูนย์นะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาด้านหลังจะเป็นสมเด็จโตนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่นะเปิดที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา สิบสามนะคะพี่ขาพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา ด้านหลังยันชัดเจนนะคะพี่ขามาในเลี่ยมนะคะเก่าสวยเลยค่ะพี่ขารายการที่สิบสามนะคะพระผงรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขา สิบสี่เป็นซุ้มกอเก่านะคะพี่ขา ซุ้มกอเก่านะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาซุ้มกอเก่ารายการที่สิบสี่นะคะ สิบห้าเป็นหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะพี่ขาเก่าๆนะ ปู่ทวดวัดพระโคะนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ เก่าสวยเปิดสองร้อยบาทสององค์เปิดสามร้อยบาทนะคะพี่ขา สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาเหรียญเก่าสภาพใช้เลยนะพี่นะ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะคะพี่ขาพ่อพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ หูเชื่อมนะพี่นะ เก่าสวยค่ะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคงรายการที่สิบหกนะพี่นะ สิบเจ็ดนะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะคะพี่ขา เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์รุ่นหนึ่งนะคะพี่ขา เจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขา รายการที่สิบแปดนะคะพี่ขาสิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่คำบุนะคะพี่ขา เหรียญหลวงปู่คำบุ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะพี่ขารุ่นหนึ่งนะ วัดกุดชมพูอุบลราชธานีนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เก่าสวยเปิดสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่คำบุ รุ่นหนึ่งปีสองสองนะคะพี่ขา สิบเก้านะคะพี่ขาเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดสองร้อยบาทค่ะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทนะ ยี่สิบนะคะพี่ขาเป็นเต่าหลวงปู่แสนนะคะพี่ขา เต่าหลวงปู่แสนนะคะพี่นะรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ยี่สิบเอ็ดเป็นนางพญาเก่านะคะพี่ขา ยี่สิบสองก็เป็นนางพญาเก่านะพี่นะ ยี่สิบสามนะคะพี่ขาจะเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะพี่นะ สองร้อยบาททุกองค์นะคะพี่ขาสององค์สามร้อยบาทนะพี่นะ พระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระวัดพับนะคะพี่ขา ยี่สิบห้านะคะพี่ขาจะเป็นเหรียญพระครูจันทร์นะคะพี่ขา เหรียญพระครูจันทร์ปีหนึ่งสามนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่ขา ยี่สิบหกนะคะพี่ขาพระปิดตาพระอาจารย์สีเงินนะพี่นะ พระปิดตาพระอาจารย์สีเงินนะคะพี่ขาเก่าสวยนะ ด้านหลังมีจานนะคะเปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ขาเนื้อชินเก่านะ ยี่สิบแปดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อฉ่ำนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อฉ่ำปีหนึ่งเก้านะคะ วัดหนองว่าสระบุรีนะคะพี่ขาสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะพี่ๆนะ ยี่สิบเก้านะคะพี่ขาจะเป็นพระผงหลวงพ่อสงวนค่ะ หลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะพี่นะ เก่าสวยค่ะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาสามสิบเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ขาพ่อกลั่นวัดเขาแก้วนะคะ พร้อมเลี่ยมเก่าๆค่ะ ด้านหลังเป็นตาประทับนะคะพี่ขาวัดเขาแก้วนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกันเออรูปถ่ายหลวงพ่อกันนะคะพี่ขาน้องน้องระพีพูดผิดกลับขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะ สามสิบเอ็ดนะคะพี่ขาสามสิบเอ็ดจะเป็นพระพุทธหล่อโบราณค่ะ เก่าสวยนะคะเปิดสองร้อยบาทค่ะ สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อคูณปีสามศูนย์นะคะพี่ขา เหรียญเก่าสภาพใช้นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีสามศูนย์นะคะพี่ขารุ่นสหกรณ์ด่านขุนทดนะคะพี่ขา สามสิบสามนะพี่นะเข็มกลัด นะคะพี่ขา เข็มกลัดหลวงพ่อศรีสันเพชรนะคะพี่ขา เปิดสองร้อยบาทนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ สามสิบสี่ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดเขากบนะคะพี่ขา เอาวัดกบนะ เหรียญหลวงพ่อทองวัดกบค่ะพี่ขา นครสวรรค์นะคะพี่ขา สามสิบห้าเป็นวัวธนูหลวงปู่คำเสนนะคะพี่ขา วัวนะคะพี่ขาวัวธนูหลวงปู่คำเสนนะคะ สามสิบหกค่ะพระผงสุพรรณเก่านะคะพี่ขาพระผงสุพรรณอ่าพระผง ครูบาศรีวิชัยนะคะพี่ขา สามสิบเจ็ดนะคะพี่ขาขุนแผนบ้านกลางนะคะขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ขาเก่าค่ะ สามสิบแปดนะคะพี่ขา พระล่วงเนื้อชินตะกั่วเก่านะคะพี่ขา พระล่วงเนื้อชินเก่านะพี่นะ สามสิบเก้านะคะพี่ขาพระหูยานนะคะพร้อมเลี่ยมเก่าค่ะ สี่สิบนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเคลือบนะพี่นะ วัดดงเสือเหลืองนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเคลือบ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา วัดดงเสือเหลืองพิจิตรนะพี่นะเก่าสวยนะคะ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทค่ะ โอเคนะคะพี่พี่ขาน้องระพีนะคะลงครบทุก สี่สิบรายการแล้วค่ะพี่พี่ชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขาที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง แอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะพี่พี่ขา โอเคนะคะพี่ๆนะก่อนรับชมคลิปนะคะพี่ขากดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ขา สำหรับเย็นนี้นะคะพี่ขาน้องระพีพูดผิดทำผิดประการใดกลับขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ